คุณผู้ชมคะอุณหภูมิที่สูงขึ้นนี้นะคะก็ส่งผลทำให้ระยะนี้นั้นประเทศไทยจะต้องออกแบบเรื่องของนโยบายที่จะต้องเดินหน้ากันพอสมควรเพราะว่าโลกมันร้อนขึ้นอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดห้า องศาเซลเซียสจากเดิมนะคะเรื่องนี้ไทยและโลกต้องร่วมมือกันค่ะขณะที่ไทยเองก็ประกาศเจตนารมณ์ที่จะต้องลดก๊าซเรือนกระจกมุ่งสู่ความเป็นกลางทางคาร์บอนภายในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ และปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ภายในปี สองพันหกสิบห้า โดยมีเป้าหมายยกระดับการลดก๊าซเรือนกระจกให้ได้ หนึ่งร้อยเก้าจุดสอง ล้านตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่าหรือพูดง่ายๆว่าภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด จะทำได้แค่ไหนตลาดคาร์บอนเครดิตของไทยต้องเดินหน้าแล้วในเวลานี้ ไทยได้เริ่มต้นขึ้นแล้วนะคะสำหรับการแก้ปัญหาขณะที่ไทยมีตลาดคาร์บอนอยู่สองประเทศก็คือตลาดภาคสมัครใจแล้วก็สามารถรองรับการปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้อยู่ที่ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ ล้านตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่าส่วนใหญ่เป็นโครงการประเภทพลังงานทดแทนการจัดการของเสียการปลูกป่าแต่สำหรับตลาดภาคบังคับปัจจุบันนี้ยังไม่เกิดขึ้นนะคะเพราะว่าอยู่ระหว่างกระบวนการทำร่างพระราชบัญญัติการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศพศ โดยขณะนี้ผ่านการจัดประชาพิจารณ์รับฟังความคิดเห็นเตรียมเสนอเข้าพิจารณาในคณะรัฐมนตรีก่อนเสนอเข้าสภาผู้แทนราษฎรโดยคาดการณ์ว่าภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ไทยอาจมีตลาดคาร์บอนภาคบังคับเกิดขึ้นซึ่งก่อนหน้านี้ผลสำรวจตลาดคาร์บอนภาคสมัครใจที่ทำไปปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พบว่าตลาดภาคสมัครใจของไทยมีปริมาณการใช้เครดิตอยู่ที่ สองจุดหก แสนตันคาร์บอนต่อปีแต่เทียบเท่าการปล่อยก๊าซเรือนกระจกอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบสอง ล้านตันยังเป็นปริมาณที่เล็กนะคะไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าตลาดนั้นก็กำลังพัฒนาส่วนเรื่องงบและเทคโนโลยีถือว่ามีความสำคัญในปัจจุบันนี้
ส่วนที่หนึ่งคืองบประมาณไปสนับสนุนอย่างอบตสนับสนุนภาคประชาชนอย่างเงี้ยนะคะสองเทคโนโลยีค่ะนะคะในการตรวจวัดประเมินตรวจวัดประเมินทวนสอบสามความรู้ความเข้าใจค่ะต้องคือในเรื่องของการพัฒนาศักยภาพในเชิงบุคลากรสำคัญสามเรื่องไม่แพ้กันเลยนะคะแต่ในขณะเดียวกันก็หมายถึงบอกว่าในการที่จะเดินหน้าเนี่ยรายเล็กๆน่าจะต้องการ การสนับสนุนเชิงงบประมาณตรงที่ว่านี้เยอะพอสมควร
ตอนนี้ตลาดภาคสมัครใจเนี่ยเหมือนกับทั่วโลกก็คือยังเล็กอยู่ ดังนั้นเนี่ยอันที่หนึ่งเลยที่สำคัญที่สุดคือเราต้องมีพรบ climate change ซึ่งจะทำให้ตัว demand หรือว่าตลาดเนี่ยเปลี่ยนจากภาคสมัครใจไปเป็นภาคทางการภาคบังคับ ดังนั้นเราจะเกิดการลดก๊าซเรือนกระจกอย่างจริงจังขึ้นมาเลย เพราะเราเกิดการบังคับขึ้นมานะครับ อันที่สองก็คือเรื่องเกี่ยวกับเทคโนโลยีแล้วก็งบประมาณต่างๆ แต่อันนี้มันก็จะลิงก์กับข้อที่หนึ่งว่าถ้าเรามีกฎหมายเข้ามาเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะมีเรื่องเทคโนโลยีต่างๆ เข้ามาเพื่อให้ให้บรรลุเป้าที่เราจะต้องวางแผนไว้นะครับ แล้วการที่สามก็คือเรื่องความรู้ความเข้าใจของผู้เล่นต่างๆ ในระบบ แล้วก็สุดท้ายคือเรื่องความเชื่อมั่นที่วันนี้ใน survey ก็มีการพูดถึงเรื่องไม่มั่นใจในมาตรฐานต่างๆอะไรครับแล้วก็เรื่องถึงการซื้อขายตลาดคาร์บอนเครดิตเนี่ยต้องมีแพลตฟอร์มมาใช้เพื่อให้ราคามันโปร่งใสมากขึ้น
ปัจจุบันภาพรวมหลายภาคส่วนมีความตื่นตัวในการลดก๊าซเรือนกระจกภาคสมัครใจนะคะแต่ว่าหลายส่วนก็ยังกังวลเรื่องความเสี่ยงในการเปลี่ยนผ่านและยังดูท่าทีนโยบายของรัฐบาลทั้งกฎหมายภาษีกติกางบประมาณนะคะขณะที่เทคโนโลยีขั้นสูงก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งนะคะหลายพื้นที่หลายส่วนนั้นก็อาจจะยังขาดความเข้าใจเรื่องตลาดคาร์บอนอยู่ตอนนี้นะคะบริษัทถือครองคาร์บอนเครดิตนะคะก็ยังมีการเก็บคาร์บอนเครดิตไว้ใช้ในอนาคตซึ่งยังไม่ได้ปล่อยออกมาการเดินหน้าสู่เป้าหมายลดก๊าซเรือนกระจกของไทยจึงต้องมีความพร้อมทั้งตลาดภาคสมัครใจหรือคาร์บอนเครดิตรวมถึงตลาดภาคบังคับภายใต้กติกาใหม่ที่จะเกิดขึ้นหลังเกิดกฎหมายโลกร้อนภาคบังคับค่ะ ค่ะนอกจากนี้เพื่อเป็นการกระตุ้นการซื้อขายคาร์บอนเครดิตสร้างความโปร่งใสอบก.เขาก็เปิดตัวแพลตฟอร์มการซื้อซื้อขายคาร์บอนเครดิต ที จี โอ Showroom นะคะซึ่งถือว่าเป็นแพลตฟอร์มการซื้อขายในรูปแบบคาร์บอนเครดิต Marketplace ที่สะดวกรวดเร็วและรองรับระบบการชำระเงินหลากหลายรูปแบบนั่นเองค่ะ